ฮายอาภาพรแจกโชคปังๆ เผยเลขเด็ดจากธูปบอกได้เลยว่าขลังมาก มาอีกแล้วสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างฮายอาภาพรนครสวรรค์หลังจากที่ได้บอกเลขเด็ดที่ชื่นชอบให้คอเลขเด็ดได้นำไปเสี่ยงโชคกันและรอบที่แล้วฮายอาภาพรยังได้นำใบโชคมาเช็คเลขกันให้เห็นชัดๆในงวดประจำปีวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยเธอนั้นไม่ได้ทำให้ผิดหวังเมื่อเจ้าตัวถูกโชคทั้งหมดกว่า 30 ใบโดยมีรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 63 จำนวน 10 ใบเลขท้าย 3 ตัว 019 จำนวน 10 ใบและเลขหน้า 3 ตัว 355 จำนวน 10 ใบรวมมูลค่าข้าวแล้วเป็นแสนเลยทีเดียวล่าสุดฮายอาภาพรนครสวรรค์จุดธูปขอเลขเด็ดมาฝากแฟนๆกันเหมือนเช่นเคยพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าเอาไงดียายอาภาพรเจอธูปอยู่ในกระเป๋าตั้งแต่ไปทำบุญกฐินเมื่อปีที่แล้วขลังมากนะเสียงว่าอันสุดท้ายของแม่ฮาย 283 ของยายขวาสุดตรงกับสามีเขา 307 ขอให้รวยค่ะทุกคนงานนี้บอกได้เลยว่าถูกใจคอหวยกันแบบสุดๆแบบนี้ต้องยกให้เป็นเจ้าแม่กันเลยทีเดียว